บ่เฮ็ดแบบนั้น
สบายดีทุกคน มื้อนี้สาวหล้าก็พามาเลาะตลาดสวรรค์ไซเนาะทุกคนเนาะ มากับหลานสาวแล้วก็เอื้อยกับลูกสาว สาวลูกชาย นี่นี่ นี่นี่ สบายดี
สบายดี
ไป มาเบิ่งฮ้าน ใส่หูกงามๆ ใส่สร้อย ทางในตลาดนะทุกคนเนาะ ฮ้านเพชรฮ้านพลอยจ้า มีแต่เสื้องามๆ
แบบนี้อันผ้าลูกไม้นี่มีใส่
พาลูกสาวไปเบิ่งเสื้อกันหนาว เป็นฤดูหนาวเนาะทุกคนเนาะ
มานั่งนี่ใส่เด้อ
ว้า มีแต่เสื้องามๆ จ้า แต่เครื่องงามๆ จ้า คนหลายแท้ นี่ใส่ มีบ่เฮ้ยต้นหนาๆ
นี่มันมีสอง
หลายขนาด นี่ใส่ ใส่โดย เออ มีบ่เฮ้ยต้นหนาๆ
เสื้อยืดบ่อยากได้เลย
เสื้อกันหนาว มันบางอันนี้ฮะ มันบ่หนา ปะ
เสือ
เออถือคือกันบ่
เออกระโบแพ้กระโบถือแพงเด้อหันเราบ่มีบ่
มันบ่หนาได้เฮ้ย
ยังไงนาแห้งอะไร
เออมันมีอยู่เสือบักโตแบบนี้ค่ะ
ตัวหนาได้เราอยากได้มีบ่
เออจะเพิ่นสิมักหรือบ่
แบบใดดิ
จักสิ จักลูกสิมักอยู่บ่เนาะ เครื่องใช้ไฟฟ้าอาจ้า โทรถามโรบี้ดูซะมึงมีบ่ ฮะบ่ฮู้แล้วมันจักนุ่งสุดได้เฮ้ย เครื่องใช้ไฟฟ้า บ่เห็น ว่าสินไหม มีติดตัวงามๆบ่ได้มีก็สิได้แล่นเข้ามาซื้ออยู่ในพี่แหละคะแนนบ่มี หึ
โต๊ะมาคืนเผื่อได้ยาให้เขาซื้อ
เออนั่นแหละยังวะ
มันแล้วจะเข้ามาซื้อ
ออกไปซื้อ เครื่องรายอีหลีนะทุกคนนะ มาเลาะซื้อเครื่องจ้า สินงามๆไม่ใช่ตัวว่าสิซื้อสินจ้ะเฮ้ย <laughs> ฮะ
ตีนกับแพงเสีย
แล้วบ่เห็นบักโตมันนุ่งแบบนี้จักเถื่อมีหมวกมีเมียคือ ยามันบ่มักได้เฮ้ย
เขาตลาดสิหลอกอันนั้นเราเขาสิหลอกอยู่นี่แล้วกันเมื่อไรจะ
ไปไป
ไป
ตลาดสดพุ
ไปตลาดสดปะ
ไป
ไปเบิ่งขี้บินหัวใหญ่ๆขี้บินขึ้นแบบมันเป็นแซงเด้บ่ เป็นแซงใหญ่ๆค่ะ
มีบ่
เขาจะได้ก็เป็น แบบว่า เป็นแซงแบบขุนเทือน อันเรื่องย่างอันเรื่องสีไปที่ไหนเลยนี่ ว่ายังไงหาโลกที่โลกมีอันนี้มันมือยากมากมันจะ มันหายากนะ
ออกมาจังมาซื้อเฮ้ยการได้หิว
ใครบ่มีเขาจะมา
ป้าโตหมูใหญ่แทนน่ะ เออได้ละมา ซื้ออั่วจ้ามาทางในตลาดสดเด้อทุกคนเนาะ คนหลายอีหลีเนาะทุกคนเนาะ
หาเบิ่งที่นี่
หัวผักกาดเพิ่นใหญ่อีหลีเนาะทุกคนเนาะที่เล็ก แต่อันงามๆจ้า เนาะครูบ่เนาะนี่นะนี่มาเบื้องตลาดสดเนาะทุกคนเนาะ ว่าจิหลอกก็มีเนาะ พุ่นบ่ไปเลาะพุ่นบ่ ไป
ไปนั่นจะได้30ยัง8 โล
ไปยัง
ไม่ได้พัก2 โล
สวยและเครื่องขายก็บ่หลายปานใดเนาะทุกคนเนาะ นี่หอยเดือหะเฮ้ย หอยเดือ70,000โลหนึ่งเนาะ โลละ100 บาทหอยเดือ จิหล่อก็หลายเลยเฮ้ย ไปแต่อยากอยู่เนาะ ป้าทางกบทางเอียนเนาะทุกคนเนาะหลายเลย มีบ่ขี้หมิ่นฮะ ป้ากับปูนาคือมาหลายแท้นี่เนาะ ปูนาหลายเลย ป้ากับปูนา หลายอีหลีกับปูนานี่เนาะ ขามป้อมก็งามอีหลีเนาะทุกคนเนาะ ใหญ่คักอีหลี เข้ามาทางในอีกแล้วมาเลาะซื้อไม้ปิ้งเบิดแล้วบิจักไม้ปิ้งจ้ะ เบิ่งแถวห้านขายยาผู้ละวะขายแบบนั้นผู้ละวะ เลาะซื้อไม้ปิ้งเมื่อปิ้งไก่ เบิดแล้วบิจัก ว่าดอกไม้งามอีหลีเนาะทุกคนเนาะ งามคักอีหลีดอกไม้ คลิปนี้แซวละก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะทุกคนเนาะ